ห้าหกบัญชี
เขาให้เราบัญชีเท่าไหร่อะ
บัญชีละห้าร้อย
ข้ามฝั่งไปฝั่งนู้น แล้วให้เราทำอะไรที่ฝั่งฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน
เขาให้ไปสแกนหน้า
อ่ามีความผิดอ่าฐานความผิดอ่าได้ ร่วมกันฉ้อโกง ประชาชนโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวง ร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันบิดเบือนที่บิดเบือน หรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน อ่า เนี่ยตัวเธอ เธอยืนยันนะว่าเป็นตัวเธอนะ ใช่ไหมถูก นะ
เราเนี่ยเราเปิดบัญชีทีแรกอะเปิดเปิดยังไงอะ
ก็ไปเปิดตามปกติเลย
กี่บัญชีครับ
ห้าหกบัญชี
เขาให้เราบัญชีเท่าไหร่อะ
บัญชีละห้าร้อย
บัญชีละห้าร้อยหลังจากที่เปิดแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเอาบัญชีไปให้เขา แล้วหลังจากนั้นน่ะเขาเขาพาเราไปที่ประเทศเพื่อนบ้านเหรอเขาพาเราไปยังไงอะ
ใช่ เขาพา พอเปิดเสร็จเขาก็พาหนูไปเลย
พาไปเลยใช่ไหม
แล้วก็ไปนอนค้างโรงแรมอะไรไม่รู้ แล้วก็เช้ามาเขาก็พาไปที่สระแก้วหรืออะไรอะ แล้วก็พาข้าม
ข้ามฝั่งไปฝั่งนู้น แล้วให้เราทำอะไรที่ฝั่งฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน
เขาให้ไปสแกนหน้า
สแกนใบหน้า
เพื่อเพื่อไปสแกนใบหน้า
สแกนกี่ครั้งนะครับ
น่าจะหลายรอบอยู่หนูไม่รู้ใช่
หลายรอบอยู่ใช่ไหม แล้วเบ็ดเสร็จเลยอะค่าจ้างที่เขาให้เราอะเท่าไหร่อะ
เบ็ดเสร็จหมื่น หมื่นหนึ่ง
หนึ่งหมื่นบาทใช่ไหมแล้วตอนที่ที่เราไปเปิดบัญชีเนี่ยตอนนั้นเรามีสาเหตุอะไรเราถึงถึงถึงได้เปิดบัญชีอะ
สารวัตร โทษทีช้าไปหน่อย <laughs> ส่งเพิ่งส่งไป โทษทีโทษที
ตอนนั้นไม่มีตังค์
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเนี่ยเนี่ยที่ส่งไป
ไม่มีตังค์
ใช่หนูออกจากงาน
โอเคนะโทษทีโทษที
ออกจากงานพอดีแล้วมาอยู่กรุงเทพใช่ไหม
พอดีแก ท่านรองแกยุ่งไม่ท่านรองแกยุ่งเลยไหม
อืม พอหลังจากที่เขาพาเราไปที่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านแล้วอะเขาให้เราทำอะไรอะไรบ้างแล้วมีใครมาอยู่กับเราไหมอะไรยังไง
มี ค อีกคนหนึ่งมาอยู่กับหนู
ก็คือพวกที่เปิดบัญชีซะส่วนมากใช่ไหม
ใช่
อืมเพื่อมารออะไรอะ
มารอสแกนหน้า
มารอสแกนหน้า
ใช่
มากันกี่คนนะครับ
มา สองคน
สองคนมาเพิ่มอีกสองคนใช่ไหม
ใช่ ถ้า พอพวกหนูกลับปุ๊บ ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งมาแทน
อ๋อมีกลุ่มมาแทน ไปเสร็จแล้วอยู่กี่วันอ่ะ
สี่วัน
สี่วัน
ได้หมื่นหนึ่งเหรอ
เออ น้องอยากจะฝากเตือนคนที่ที่คิดจะไปเปิดบัญชีให้คนอื่นเนี่ย
ก็อย่าไปเปิดเหมือนหนู
ยังไงบ้าง
เดี๋ยวจะเจอแบบนี้
อืม
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ